เคยรู้สึกเหมือนชีวิตไม่เหลืออะไรเลยไหม วันที่ทุกอย่างพังทลาย และไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ยังไง ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ คลิปนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณกำลังตามหา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง 5 ขั้นตอนเปลี่ยน Mindset ให้คุณลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง ขั้นตอนที่ 1 ยอมรับชีวิตอาจไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นคือเรื่องปกติ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง ยิ่งเราพยายามต่อสู้กับมันมากเท่าไหร่ เรายิ่งเหนื่อย ให้ลองบอกตัวเองว่า มันโอเคที่จะไม่สมบูรณ์แบบ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าคุณเคยมีประสบการณ์อะไรที่ล้มเหลว แต่สุดท้ายเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง ขั้นตอนที่ 2 ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ทันที เป้าหมายใหญ่ๆอาจดูน่ากลัวเมื่อเราอยู่ในจุดที่ต่ำสุด แต่การเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ช่วยสร้างความมั่นใจให้เราก้าวต่อไป เช่น ตั้งเป้าว่าพรุ่งนี้จะออกไปเดินเล่น 10 นาที หรือแค่จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ การทำอะไรบางอย่างสำเร็จ แม้จะเล็กน้อย ก็ช่วยเติมพลังใจให้คุณได้มากกว่าที่คิด ขั้นตอนที่ 3 สร้างกรอบความคิดเชิงบวก จงมองปัญหาเป็นบทเรียน แทนที่จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ลองถามว่าเรื่องนี้จะสอนอะไรฉันได้บ้าง ลองเขียนสิ่งที่คุณคิดว่าทำได้หรือดีขึ้นในทุกวัน แล้วดูว่าความคิดของคุณจะเปลี่ยนไปได้อย่างไร สร้างระบบสนับสนุน คุณไม่จำเป็นต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง หันไปหาคนที่คุณไว้ใจ หรือเข้าร่วมชุมชนที่ให้กำลังใจ การมีใครสักคนอยู่ข้างๆ จะช่วยให้คุณมองเห็นทางออกที่ชัดเจนขึ้น แม้เพียงคำพูดเล็กๆอย่าง เช่น ฉันเชื่อในตัวคุณ ก็อาจเปลี่ยนวันของคุณได้ทั้งวัน ขั้นตอนที่ 5 ลงมือทำ ทั้งที่ยังกลัว ความกลัวจะไม่หายไปจนกว่าคุณจะเริ่มต้น ลงมือทำสิ่งที่คุณกลัว ในแบบเล็กๆก่อน เช่น กล้าส่งอีเมลไปสมัครงาน หรือกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะการกระทำคือหนทางเดียวที่จะสร้างโอกาสให้ชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งแรกที่คุณอยากทำเพื่อเปลี่ยนชีวิต เขียนไว้ในคอมเมนต์แล้วเริ่มทำเลย จงจำไว้ว่า ไม่มีชีวิตของใครที่ไม่มีค่า หรือไม่มีโอกาส ถ้าคุณล้ม คุณลุกได้เสมอ เริ่มจากความคิดของคุณวันนี้เลย กดไลค์ แชร์ และติดตามช่องนี้ไว้ เพราะคลิปหน้าจะพูดถึงเคล็ดลับสร้างความมั่นใจใน 7 วัน และคุณจะได้ไม่พลาด